สวัสดีตอนเช้าครับผมกับ กล้อง Sony Alpha หกพันเจ็ดร้อย หลังจากคลิปที่ผมลองไปถ่าย cinematic นะ ผมก็พยายามทำความเข้าใจกับกล้องอยู่ว่าจะกูจะไปยังไงต่อดีวะเนี่ย อันดับแรกเลยผมไปซื้อไมค์หัวกล้องเขาเรียกว่าไมค์อะไร shotgun อ่ะซื้อ อี ซี เอ็ม จี วัน จริงๆมันจะมีตัวที่ดีกว่าก็คือ อี สิบ เหรออะไรสิบอะไรสักอย่าง แต่ผมคิดว่า ผมใช้แค่ตัวนี้ก็พอแล้วอะประหยัดเงินได้หลายพันเลย เพียงพอแล้วเสียงมันก็ค่อนข้างที่จะดีนะ เพราะว่าทดลองแล้ว ส่วนเลนส์กล้องก็ยังคงเป็นเลนส์ kit นะฮะ ตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาเลนส์ wide zoom หรือเอา normal zoom ซึ่งมองไว้ตอนนี้แอบเหล่ไปที่เอ่อ Sigma สิบแปด ห้าสิบ นะ จริงๆถ้าชอบเลยก็น่าจะเป็นเลนส์ค่ายแหละไอตัว ตัว สิบหก ห้าสิบห้า ระยะมันมีระยะ wide ที่เหมือนเลนส์ kit อ่ะมันยังเออพอถูไถได้อ่ะ แล้วก็ช่วงซูมถึง ห้าสิบห้า มิลก็โอเคเลยนะ อีกตัวนึงก็คือ Tamron สิบเจ็ด เจ็ดสิบ แต่ หลังจากดูรีวิวมาหลายๆเจ้าทั้งอ่าทั้งในและต่างประเทศ อืม คนเขาก็ให้ Sigma ดีกว่า ถึงแม้ว่ามันจะมีช่วงระยะที่มันดีกว่า Sigma เหมือน Sigma มัน ถ่ายเขาเรียกว่าอะไรสบโฟกัสได้ใกล้อย่างเงี้ยเออ เหมือนถ่ายเลนส์ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ่ายไอ้เล็กๆอ่ะ macro เหรออะไรสักอย่างแหละเออระยะโฟกัสมันใกล้กว่าเยอะเลย ถึงแม้ว่ามันจะช่วงซูมอาจจะยังไม่ถึง เจ็ดสิบ เหมือน Tamron นะ แต่ แต่มันเดินเข้าไปได้ไง <laughs> แต่แต่ว่าบางสถานการณ์มันก็เดินไปไม่ได้เหมือนกัน ก็ดูกันต่อไปนะ จริงๆ ถ้ามีตังมีเงินก้อนเงินถุงเงินถังก็น่าจะเอาเลนส์ค่ายจบเลย สิบหก ห้าห้า G เหรอ เออ อะไรสักอย่างแหละ <laughs> รู้สึกว่าเลนส์ค่ายมันชอบคมกว่าเลนส์ third party เริ่มมีศัพท์ ฝรั่งเข้ามาแล้ว <laughs> โอ้ตลกว่ะ อันนี้ผมถ่ายเป็น S-Log สาม นะ Profile Picture S-Log สาม S Cine Gamut dot อะไรไม่รู้อ่ะ เออ วันนี้ก็เบาๆนะครับ ทดลองถ่าย Vlog เดี๋ยวตอนบ่าย ตอนเที่ยงตอนบ่ายตอนไหนก็ได้ ถ้าว่างผมจะไปถ่ายในที่โล่งแจ้ง ที่ที่มีแดดจัดๆ เพราะผมซื้อ เอ็น ดี Filter มาทดลองเขาบอกว่า หลังจากที่ได้ศึกษามานะ ถ้าสายวิดีโอควรมี เอ็น ดี Filter และโหมดเนี่ยผมถ่ายในโหมด อ่า โหมด S นะ มันจะมี M A S P อะไรไม่รู้อะแต่ผมตั้งตามพี่ พี่อะไรนะ พี่ฉิมช่อง I love to go dot com อ่ะ เหมือนโหมด S เนี่ย ไอ้ค่า ค่า F ใช่ปะ F stop มันจะไหลตาม ตามแสงเลย ถ้ามืด ถ้าสว่างเกินมันก็จะดันขึ้น ถ้ามืดเกินมันก็จะดันลงมาให้สุดเท่าที่เลนส์มันทำได้อะ เออ เราจะไม่ต้องมาพะวงเรื่องแสงมากมายเท่าไหร่ แต่จริงๆอยากลองใช้ manual นะ แต่ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็ ไอ เอส โอ เนี่ยมันน่าจะ fix อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กับเท่าไหร่นี่แหละ ค่าที่ดีที่สุดของกล้องอ่ะ เพราะว่าถ่ายเป็น S-Log ใช่ป่ะ มันก็จะตั้งค่าตามนั้นให้เลย โอ้โห ปวดแขนว่าขนาดเลนส์ kit นะเนี่ย ถ้าผมซื้อ Tamron มาเนี่ย ผมแขนหักแน่นอนอ่ะ ไม่ได้ใส่ไม้เซลฟี่ ไม้ เอ็ม ที สี่สิบสี่ Ulanzi พอถูไถได้อะ แต่ถ้าจะ <laughs> ตั้งกล้องตั้ง tripod ออกมาตั้งแล้วถ่ายเนี่ยก็ก็ต้องระวังให้ดีอ่ะ เพราะว่ามันมันหนักนะ มันเหมาะกับกล้องแบบที่เล็กกว่านี้อ่ะ นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่เลนส์ตัวใหม่เนี่ย เพราะว่ายังไม่มี ถ้าเป็น Tamron ก็น่าจะลมพัด ล้มพังเลยต้องระมัดระวังอย่างดีเลย หลักๆก็คือเอามาถือเซลฟี่นั่นแหละ เออ ถ้าเอามาตั้งกล้องเราก็แค่ตั้งแล้วจับกล้องถ่ายให้มันนิ่งๆ เออ ค่อยว่ากันเดี๋ยว ออกไปถ่ายที่ทางรถไฟเหมือนเดิมแล้วกัน รอมีแดดจัดๆช่วงนี้น่าจะฝนหยุดตกแล้วมั้ง ถ่าย Vlog ด้วย S-Log เลนส์ kit นะฮะ โอ้ ปวดแขน <laughs> เปลี่ยนมือได้ปะโอ้ โอเค เช้าวันใหม่ที่สดใสกับ มาม่านะฮะ ไม่รู้จะกินอะไร โอ้ มามามา โอ้ มามามา เฮ้ย มันเห็น fur อะ fur บนหัวกล้องอะ <laughs> เฮ้ย โอ้โห เป็นรอยเลย อะไรครับเนี่ย เพิ่งซื้อมาใหม่ โอ้โห โอ้มามามา โอ้ดูพุงมันดิ <laughs> ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป เออ ผมติดใช้แบบหมุนซูมว่ะ ไม่ค่อยใช้ power zoom อะไรนี่เลยวะ <laughs> เพราะฉะนั้นเลนส์ใหม่ก็คงไม่จำเป็นที่จะต้องมี power zoom ใช่ไหม นี่ power zoom จะ smooth หน่อย มิวกี้มิวกี้มิว มิวกี้มิวกี้มิว มิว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 โอ้มิวกี้โอ้โห เมื่อวานปีนไปอยู่บนหลังคาบ้านต้องปีนต้นไม้ไปเอา โคตรบ้า โคตรเสียวตกต้นไม้ <laughs> เฮ้ย พวกบ้าเอ้ย งานไม่หาหาแต่เรื่อง โอเคครับผม ไป transition ไปที่ช็อตต่อไป ตอนบ่าย ตอนมีแดด สวัสดีครับผมตอนเย็นนะฮะ ว่าจะมาถ่าย อ่า รถไฟเข้าแต่ว่า มาผิดเวลานะฮะ เพราะว่า <laughs> ไม่ได้รู้ว่ารถใหม่ รถไฟมันจะมาตอนไหนนะ แต่เราก็ไม่ได้นั่งรถไฟโดยปกติอยู่แล้วสิ แล้วคือต่างจังหวัดมันไม่เหมือนที่ ในกรุงเทพนะ ที่จะได้มีรถไฟตลอดนะ ตอนนี้ผมใส่ เอ็น ดี Filter นะ แต่ว่ายังไม่ได้ปรับ อืม เมื่อกี้ถามคุณลุง คุณลุงครับ รถไฟมาตอนไหนครับ ไปแล้วลุงบอก <laughs> โคตรฮา นี่ถ่ายโดยติดไมค์หัวกล้องนะ ไมค์หัวกล้องแล้วก็ไมค์หัวกล้องแล้วก็อะไรโหมด โหมด S เออ F มันจะไหลว่าโหมด S อ่ะเหมือนมันจะปรับแสงให้เราอัตโนมัติ ผมว่า เอ็น ดี Filter มันน่าจะเหมาะกับอ่าโหมดแมนนวลปะเพราะว่า หรือว่าอ่าที่แบบเราอยากได้หลังละลายอ่ะเออ นั่นแหละ เราก็ต้องใส่ เอ็น ดี Filter ให้แสงมันพอดีอะไรประมาณนี้ปะโคตรมั่ว เดี๋ยวผมลองปรับ เอ็น ดี Filter นะ ปรับตรงไหนวะเนี่ย โอ้นี่ไง อ๋อ เฮ้ย ทำไม ทำไมขอบมันมืดอ่ะ ใช่ปะ ปึ๊บ เนี่ย เออว่ะ ไม่เข้าใจอ่ะทุกคน ใครเข้าใจบอกผมด้วยนะฮะ อันนี้ปรับเป็นค่ามิลนะ โห ปรับยากจังเลยอ่ะ นี่คือค่าที่ไม่ได้ปรับ F ไหลไปที่ สิบหก นะฮะ สมมุติว่าเราอยากได้ F สามจุดห้า ของเลนส์คิด เราก็ต้องหมุนมาให้มันมืด ปึ้ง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  แล้วมันก็จะเป็นมืดแบบเนี้ย มันคืออะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้พระเจ้าช่วย ใครรู้บอกผมด้วย เออว่ะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย มันน่าจะเหมาะกับโหมดแมนนวลอย่างที่ว่าแหละ โหมด M ก็นี่ไง คนก็มารอขึ้นรถไฟอยู่นี่ไงลุง เอ้า ไปแล้วว่าจะถ่ายสักหน่อย ฮัลโหล ไอตัวบวกลบมันคืออะไรอ่ะ ชดเชยแสงเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอ๊ะ แล้วพอเราหันหลังมันก็จะวิ่งมานะ พอเราหันมามันก็จะวิ่งหนี โอ้ power zoom นี่มัน smooth ดีจริงๆ อันนี้คือ S-Log นะครับทุกคน แต่ว่าผมมือใหม่ไง ผมก็ต้องใช้อ่า S-Log Assist อะไรอะที่มันจะโชว์ค่าสีที่ปกติอะบนหน้าจอเราอะ Assist S-Log สาม เออ ในกล้อง Sony มันจะมีอะไรแบบนี้ เราจะได้รู้ว่าแสงมันพอดีหรือเปล่า หรือแสงตรงนี้ เออ หลักๆก็คือแสงนั่นแหละ แล้วรถไฟจะมาไหมเนี่ย ปึ้ง สมมุติว่า อันนี้คือ เลนส์ kit ติดกล้องนะครับ ต้องยืดแขนสุดอ่ะ มันถึงจะเป็นเลนส์วายให้ ประมาณนี้นะฮะ <laughs> ก็ได้อยู่นะ เออ โหมดนี้ก็ง่ายดีว่ะ ถ้าเราไม่ได้อยากจะ fix ค่าให้หลังเบลออะไรขนาดนั้นน่ะ เพราะเลนส์ kit มันก็ไม่ได้เบลออยู่แล้ว ใช้ได้เลย ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น โฟร์ เค ยี่สิบห้า เฟรมแล้ว ไม่ถ่ายมาแล้ว ห้าสิบ เฟรม เอาไปทำ slow อะ ต้องปรับเปลี่ยนการตัดต่อคลิปแล้ว ถ้าจะถ่าย slow ผมเอา GoPro ถ่ายดีกว่า ดันได้ตั้งเท่าไหร่ ร้อยเฟรม ร้อยยี่สิบ เฟรม คืออีกล้องใหญ่พวกเนี้ย ถ้าจะถ่าย slow อ่ะ อ่า การ์ดน่ะ เอส ดี การ์ดมันต้องระดับอะไรนะ วี เก้าสิบ ขึ้นเหรอ เออ อะไรประมาณนั้นแหละ แล้วเราใช้ วี สามสิบ งบประหยัดไง ใครจะไปรู้วะ กล้องตัวแรก เฮ้ย ได้ยินเสียงรถไฟปะ โอ้ เสียงมอไซค์แว้น บ้าเอ้ย โอ้ ร้อนว่ะ ผมจะใส่เสื้อแขนยาวทำไมวะเนี่ย แล้วพลิกกล้องกลับมา โอ้โห เต็มหน้าเลย ลืมเอาซูมออก บ้าบอ โอเค ไปที่ สิบหก มิลนะครับ สุดแขน ก็ใช้ได้นะ ก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาเลนส์ไหนนะฮะ ระหว่าง สิบแปดห้าสิบ สิบเจ็ดเจ็ดสิบ หรือว่ากัดฟันแล้วเอา สิบหกห้าสิบห้า ของเลนส์ค่ายไปเลย แต่มันแพงมากเลยนะ แพงกว่ากันเท่าตัวเลยนะ เออ เอาไงดี ตามงบประมาณนะ หวยก็ไม่ถูก <laughs> ตอนแรกผมก็ลุ้นหวยแหละ จะถูกไหมนะ คือนี่ขนาด สิบหกเนี่ยต้องยืดแขนสุด ถ้ามันเป็น สิบแปดห้าสิบ โห ต้องตั้งกล้องถ่ายวะ ตั้งขากล้องไว้อะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลองปรับ อ่า ฟิลเตอร์นะ เอ็น ดี filter เราต้องหันหน้าใส่แสงเหรอ เอ้ย เดี๋ยวนะ ต้องหันหน้าอย่างนี้ ให้มันย้อนแสง ไม่ใช่ดิ หันให้แสงส่องถูกแล้ว แล้วปรับ เอ็น ดี filter ปรับไงวะ อ๋อ อุ้ย เจ๋งว่ะ ว้าว แสงยามเย็น โหมด S Log ก็ไม่ต้องปรับเยอะ เพราะว่าแสงมันดันให้เราตรงค่า F อยู่แล้วอะ เออ เหงื่อแตก <laughs> โอเคครับ ผมรอรถไฟแล้วกัน เพราะว่ามีคนมารอขึ้นนะ แสดงว่ารถไฟน่าจะกำลังมา เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรถไฟดีกว่า กับ เอ็น ดี Filter ที่มั่วเหลือเกิน <laughs> เออ เออ มืดเลย อ๋อ ผมรู้ละ ผมรู้แล้ว น่าจะใช่นะ คือเราโปะเราเปิดเป็นโหมด อ่า โหมด S ใช่ป่ะ แล้วมันจะดันค่า F ให้แสงมันพอดี แต่เราดันมีฟิลเตอร์ไง ใช่ป่ะ พอเราดันฟิลเตอร์ให้มันมืด มันก็จะดันให้แสงมันสว่างอ่ะ เออ ใช่ว่ะ เดี๋ยวต้องลองโหมด manual วันหลังแล้วกัน วันนี้ร้อนเหงื่อแตกแล้วรอรถไฟ โอเค ถ่ายบรรยากาศถ่ายรูปเล่นก่อนนะ โอเค รถไฟมาแล้ว ไม่รู้ว่าจะวิ่งมาฝั่งไหนนะ จะไปสระแก้วไปอรัญ ผมเริ่มรู้ถึงอ่าประโยชน์ของ เอ็น ดี Filter แล้วว่ะ เออ ถ้าแสงมันจ้ามากๆจริงๆอ่ะ มันเอาไม่อยู่นะ เราต้องหมุน เอ็น ดี Filter เออว่ะเจ๋งว่ะ ใครเป็นคนคิดค้น เอ็น ดี Filter บนโลกใบนี้ <laughs> เหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนใส่แว่นอะให้ตาเราอะเฮ้ย โฟกัสดิวะ โฟกัสอยู่ปะเออ โฟกัสตาอยู่ S-Log อยู่ปะเนี่ย เออ ใช่ S-Log อยู่ น่าจะวิ่งมาฝั่งนี้นะ รอเลยด้วยกัน ถ่ายได้นานอยู่นะ ไอ Alpha หกพันเจ็ดร้อยน่ะ เปิดแบบเครื่องค้างไว้อะไม่ร้อนไม่ heat ไม่อะไรเลยอะแต่ว่าต้องเขาเรียกว่าอะไรอะพลิกหน้าจอออกมานะ ไม่ให้หน้าจอมันติดกับไอตัวกล้องอะไม่งั้นมันจะร้อนง่ายมาก เอ้า โฟกัสทำไมเบลอแบบนี้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันไม่โฟกัส โอเค ผมต้องไปทำความเข้าใจระบบโฟกัสอีกว่ะว่าควรตั้งค่าแบบไหน สมมุติว่าเราถ่ายวิวอย่างเงี้ย เราไม่ได้ถ่ายคนน่ะ ถ้าถ่ายคนมันก็จะจับดวงตาใช่ปะ แต่ถ้าสมมุติว่าถ่ายวิวถ่าย โอ้ย มาฝั่งนู้นเว้ย เออ ถ่ายอะไรพวกนั้นแหละ เนี่ย subject อืม พูดไปเรื่อย ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะโฟกัสยังไง เดี๋ยวต้องไปศึกษาใน YouTube นะ ช่องฝรั่งด้วย เพราะว่าช่องคนไทย หาดูยากอ่ะ ส่วนใหญ่มีแต่รีวิวอ่ะ ผมต้องตั้งกล้องตรงไหนวะ โอเคปะ เอียงปะ โอเค อุ้ย มัน มันสามารถเปลี่ยนอันนี้ได้นี่ เออ หกพัน หกพันเจ็ดเนี่ย มันเปลี่ยนเป็น เป็นรถได้ เฮ้ย เปลี่ยนทันไหมเนี่ย อันนี้มัน Animal Animal ไม่เอา มันจะมี Car Train เออ นี่แหละ ซูมเข้าไป เออ โอ้โห โคตรฉลาดอะ ดูดิ มันเห็นปะวะ มันไม่เห็นดิ ไอ้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมจับตรงรถไฟเลยอะ สุดจัด โอเคเลย แล้วก็ตั้งกล้องไว้พอรถวิ่งมาใกล้ผมก็จะ แพลนกล้องไปตามรถไฟนะ ขอแค่กล้องอย่าตัดก่อนแล้วกัน เหมือนพวก GoPro Action Cam เนี่ยร้อนจัดๆมันตัดเลยนะ เออ ไม่เอานะ รถไฟจะไปแล้ว รถไฟจะไปกรุงเทพ มาแล้ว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  เสียดายว่ามันถ่ายรูปไม่ได้นะ เวลา record วิดีโออยู่ถ้ามันกดถ่ายรูปได้มันจะเฟี้ยวมาก หรือว่ามันทำได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ซูมเข้าไปดูนะสักหน่อยไปยัง โอเค การรอคอยที่แสนยาวนานกี่นาทีวะเนี่ย <laughs> โอ้เหงื่อแตกหมดแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Vlog ฝึกถ่ายกล้อง Alpha หกพันเจ็ดร้อย บวก อ่า ไมค์ จี วัน เลนส์ kit โหมด S S Log แต่อยู่ในโหมด โหมด M เอ้า ชิบเป๋ง ผมถ่ายในโหมด M เหรอ โอ้โห ถ่ายมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าผมถ่ายในโหมด M ผมลืมไปตั้งค่าเป็นโหมด S อ๋อ ไอตอนแรกอะโหมด S ถูกแล้ว แต่ว่าผมเมื่อกี้เปลี่ยนไปถ่ายรูปเล่นไงเลยตั้งค่าเป็นโหมด M ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไว้ไปดูกันตอนตัดต่อเสร็จนะครับ ใครมีคำแนะนำอะไรก็แนะนำได้นะฮะ ผมมือใหม่แบบไม่ใหม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เลนส์ด้วยเหมือนกัน เอาตัวไหนดีนะฮะ สิบเจ็ดเจ็ดสิบ กับ สิบแปดห้าสิบ แต่อยากได้ระยะเนี้ย สิบหกห้าห้า ก็แพงเหลือเกิน เออ เล่นเลนส์ kit นี่แหละไปก่อน ไป เอ็น ดี Filter ใช้ได้ดีมากๆนะครับ เค เอฟ อะไรไม่รู้ เค เอฟ ซี หรือเปล่า ไป